สัปดาห์ที่ผ่านมาเกิดอุบัติเหตุทางถนนขึ้นบริเวณทางโค้งช่วงศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกนะคะทำให้มีผู้เสียชีวิตค่ะซึ่งจุดที่เกิดเหตุไม่ใช่เกิดอุบัติเหตุเป็นครั้งแรกนะคะจุดนั้นเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งจนหลายคนเรียกกันว่าเป็นโค้งร้อยศพนะคะคุณชาติชายคะผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยทางถนนมองว่าปัญหาน่าจะเกิดจากสภาพกายภาพทางถนนเพราะว่าจุดนั้นลักษณะทางโค้งค่อนข้างกว้างแล้วก็ยาวทำให้คนขับรถมองว่าถนนโล่งก็เลยใช้ความเร็วแต่ว่าจริงๆอาจจะมีเหตุผลอื่นร่วมอยู่ด้วยไหมคะ
ครับ อืม ครับ ซึ่งก็มีทั้งปัจจัยของผู้ขับขี่เองรวมถึงกายภาพทางถนนแล้วก็ประกอบกับข้างๆทางเนี่ยอาจจะมีเรื่องของทัศนียภาพเกี่ยวข้องด้วยถือว่ามีตัวเลขที่น่าตกใจนะครับสำหรับบริเวณอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบริเวณศาลอาญารัชดา เดือนสิงหาและกันยายนที่ผ่านมานี่เองเนี่ยฮะมีอุบัติเหตุและมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 3-4 คนเลยครับ คุณผู้ชมครับการขับรถโดยประมาทหรือว่าใช้ความเร็วเกินกฎหมายกำหนดเป็นปัจจัยที่มีโอกาสทำให้เกิดอุบัติเหตุง่ายขึ้นนะครับเช่นเดียวกับกายภาพทางถนนก็มีส่วนที่ส่งผลกระทบต่อผู้ใช้เส้นทางด้วยเช่นกันหากขาดระบบป้องกันที่ดีนะครับแต่ว่าบริเวณเส้นทางโค้งของถนนรัชดาซึ่งทั้งสองฝั่งของบริเวณศาลอาญานั้นแม้ว่าเจ้าหน้าที่จะพยายามทำเครื่องหมายเตือนติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันอุบัติเหตุแต่ก็ยังเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะครับสำหรับเดือนกันยายนที่ผ่านมาพบว่ามีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย3คนติดตามจากรายงานครับ สภาพความเสียหายของรถยนต์คันนี้ เกิดจากอุบัติเหตุที่คาดว่าคนขับรถ ขับมาด้วยความเร็ว ประกอบกับถนนลื่นเนื่องจากฝนตกลงมา จนทำให้รถยนต์พุ่งเข้าชนเสาไฟฟ้า ข้างทางริมถนนรัชดาภิเษกฝั่งตรงข้ามศาลอาญารัชดา ทำให้คนขับรถยนต์เสียชีวิตคาที่ เจ้าหน้าที่ใช้เครื่องมือพยายามนำร่างผู้เสียชีวิตออกมาจากตัวรถ สภาพรถพังเสียหายยับเยิน ขณะที่เสาไฟฟ้าก็ได้รับความเสียหายด้วยเช่นกัน เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าจึงเข้าตรวจสอบ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.เปิดเผยว่า ได้ยินเสียงหม้อแปลงไฟฟ้าที่อยู่ด้านหน้าระเบิด จึงออกมาดูพบว่าเป็นอุบัติเหตุรถยนต์ชนกับเสาไฟฟ้า และยังให้ข้อมูลว่าจุดนี้ มักเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้ง พนักงานสอบสวนสน.พหลโยธินเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ พร้อมทั้งลากรถยนต์ไปไว้ที่สถานีตำรวจนครบาลพหลโยธิน จากการสอบถามญาติผู้เสียชีวิต ให้ข้อมูลว่าผู้ตายมีอาชีพเป็นดีเจ ร้านสถานบันเทิง คาดว่าก่อนเกิดเหตุน่าจะขับรถทำเวลาเพื่อไปเป็นดีเจอีกร้านหนึ่ง สำหรับข้อมูลผู้ตายพบว่าไม่ดื่มสุรา อุบัติเหตุครั้งนี้โดยเฉพาะถนนรัชดาซึ่งเป็นช่วงทางโค้ง มักเกิดอุบัติเหตุขึ้นเป็นประจำ โดยเฉพาะช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมา เกิดอุบัติเหตุขึ้นในลักษณะคล้ายกันก่อนหน้านี้ถึง2ครั้ง วันที่ 16 กันยายน เจ้าหน้าที่รับแจ้งเหตุมีรถกระบะเสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้า บริเวณหน้าศาลอาญารัชดา ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต1คน ถัดจากนั้นเพียง 4 วัน เกิดเหตุรถกระบะพุ่งชนเสาไฟฟ้าเช่นกัน บริเวณกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวน2คน ครับคุณผู้ชมมาดูตัวเลขของสถิติการเกิดอุบัติเหตุที่หน้าศาลอาญารัชดา ซึ่งเป็นข้อมูลของสน.พหลโยธินนะครับระบุว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้น ในปี 2563 ที่ผ่านมาเกิดอุบัติเหตุนะครับจำนวน 101 ครั้ง บาดเจ็บ 47 คน เสียชีวิต 5 คน ในจำนวน 5 คนนี้มีผู้เสียชีวิต เดือนสิงหาคม 1 คน และเดือนกันยายนถึง 4 คนเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่น่ากังวลนะครับหากไม่มีการแก้ไขเกิดขึ้น ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยทางถนนนะครับได้วิเคราะห์เส้นทางทางกายภาพบริเวณถนนรัชดาซึ่งเป็นจุดที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งสำรวจด้วยภาพจาก Google Map โดยเปิดเผยว่าสาเหตุหลักของการเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทั้งตัวผู้ขับขี่เองและกายภาพบนถนนพบว่ารัศมีมีความโค้งและมีความยาวนะครับอาจทำให้ผู้ขับขี่นั้นใช้ความเร็วคล้ายทางตรงจึงไม่สามารถควบคุมรถได้ครับ
พอเขาไม่ได้ลดความเร็วเนี่ยความเร็วบางช่วงบางตอนเนี่ยมันอาจจะเกินกว่าที่โค้งกำหนด แถมยิ่งมีสภาพแวดล้อมบางส่วนมาเกี่ยวข้องมีปัจจัยอย่างเรื่องมีหลังฝนตกถนนลื่น มีปัจจัยเรื่องของ จุดที่การคือป้ายบอกความเร็วป้ายกำหนดความเร็วนี้มี นะแต่ว่าป้ายกำหนดความเร็วเนี่ยมันเป็นป้ายที่เขากำหนดแบบฟิกนะฮะก็ล็อกไว้เลยว่า ตำแหน่งนี้ไม่เกิน60ตำแหน่งนี้ให้เหลือ40ตำแหน่งนี้อยู่ที่80นี้เป็นต้นนะแต่ว่าถ้ามันมีบางช่วงที่มีฝนตกหรือว่ามีถนนมันลื่นค่าความเสียดทานถนนมันเปลี่ยนเนี่ยบางทีอาจจะต้อง เรื่องความเร็วถนนจะต้องเปลี่ยนด้วย
ครับรวมไปถึงการบังคับใช้กฎหมายของเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับที่ต้องสร้างความตระหนักเรื่องความเร็วที่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าอุบัติเหตุนั้นเกิดขึ้นได้เพียงเสี้ยววินาทีที่สำคัญนะครับต้องย้ำเตือนของผู้ขับขี่ควรคาดเข็มขัดนิรภัยและก็ควรตรวจสอบเส้นทางไปยังเป้าหมายเพื่อลดความเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นครับ
ค่ะ จุดนี้อาจจะเป็นโมเดลทำให้ต้องคิดให้หนักนะคะว่าจุดอื่นที่เป็นจุดเสี่ยงเนี่ยจะแก้ไขปัญหาต่อไปยังไงด้วยนะคะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ